สมัครบัตรเครดิต uob ออนไลน์นะครับ ใบไหนนะครับ สามารถแลกรับกระเป๋าเดินทางได้นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ หลังจากควบรวมนะครับกิจการของ Citi นะครับ บัตรตอนนี้มีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสมัครออนไลน์ใบไหนนะครับ สามารถรับนะครับแลกรับกระเป๋าเดินทางได้นะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้ะ สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้นะครับสำหรับบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่อยากจะสมัครบัตรเครดิตเพื่อจุดประสงค์แลกรับกระเป๋าเดินทางนะครับ ชอบสะสมกระเป๋าเดินทางเหมาะมากๆ วันนี้นะครับ uob นะครับหลังจากที่เขาควบรวมกิจการของ Citi เนาะเขาก็เปลี่ยนหน้าตาใหม่นะครับ บัตรจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปส่องดูว่าใบไหนนะครับ สมัครแล้วสามารถแลกรับกระเป๋าเดินทางได้นะครับ กติกาคือการแลกรับกระเป๋าแบบนี้นะครับ ก็คือเพื่อนๆต้องสมัครบัตรเครดิตก่อนนะครับ ทีเนี้ยพอสมัครผ่านนะครับ เขาก็จะมีระยะเวลาให้นะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับหนึ่งเดือนนะครับ ภายในหนึ่งเดือนที่เพื่อนๆได้บัตรเครดิตแล้วนะครับ ต้องเอาไปรูดนะครับ มียอดค่าใช้จ่ายตามที่เขากำหนดนะครับ บางใบก็ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อะไรก็แล้วแต่นะครับ พอเราใช้จ่ายครบนะครับ ตามที่เขากำหนดแล้วนะครับ เราก็สามารถเอานะครับยอดเนี่ยไปแลกรับนะครับ กระเป๋าเดินทางได้นะครับ ประมาณนั้น อันนี้คือ keyword ใช้เหมือนกันทุกใบเลยนะครับ ทุกบัตรเครดิตเลยก็ได้นะครับ ก็ชอบเล่นมุกนี้กันนะครับ ไปไปดูของ uob กันนะครับ หน้าตาเนี่ยเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ มันก็จะคล้ายๆของ Citi เหมือนกันเนาะ ผมว่านะ หน้าตาจะออกแนว Citi นะครับ แล้วก็บัตรเนี่ยก็จะเพิ่มเยอะมากขึ้นนะครับ ลูกค้าเก่านะครับ ก็ลูกค้าเก่าของ Citi นะครับ เดี๋ยวทาง uob จะส่งบัตรใหม่ไปแทนบัตรเก่าให้นะครับ โอเคมาดูมีใบไหนบ้างนะครับ ใบแรกนะครับ อ่ะ อันนี้ Zenith ไม่แถมนะครับ อันนี้เป็น World ไม่แถมนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครดิตเงินคืนแล้วนะครับ อย่างอันนี้ uob วัน ก็เป็นเครดิตเงินคืนนะครับ แล้วก็เบนซ์นะครับ ก็จะเป็นคะแนนสะสมนะครับ เห็นไหมครับ ก็แตกต่างกันตามการใช้งานนะครับ Orchid Plus ก็เป็นไมล์นะครับสำหรับสายการบินนะครับ แล้วก็ Royal Orchid Plus Preferred ก็เป็นเกี่ยวกับเลขไมล์เหมือนกันสำหรับการบินนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ เป็น KrisFlyer Mile นะครับ ก็จะเป็นไมล์เหมือนกันนะครับสำหรับสายการบินเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก Grab ล่ะ Grab ก็จะเป็น เขาเรียกว่าส่วนลดนะครับ ถ้าเป็น Grab ใช้คำว่าส่วนลดนะครับ ส่วนลด Grab นะครับ แล้วก็ อ่า เจอแล้วทุกคน ยังเหมือนเดิมนะครับ แมคโครนะครับ แมคโครนะครับ นี่ แมคโครมีรูปกระเป๋าแน่นอนครับ ต้องแถมกระเป๋าแน่นอนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆต้อง เอ่อ จำไว้นะครับ เขาจะมีคำเตือนสำหรับเรื่องของหมวดการเงินนะ แบงก์ชาตินะครับ ให้อินฟูเนี่ย ขึ้นคำเตือนแล้วก็อ่านนะครับ ระหว่างคลิปทุกคลิปเลยนะครับ ก็คือใช้นะครับ เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนได้เต็มจำนวนตามกำหนดจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่า ชำระคืนได้แบบเต็มจำนวนคืออะไรนะครับ ก็เวลายอดมาใช่ไหมครับ บัตรเครดิตเนี่ยมันก็จะมียอดเอ่อเต็มจำนวนนะครับ กับยอดขั้นต่ำนะครับ บางคนไม่รู้ไปเลือกจ่ายขั้นต่ำนะครับ ทีเนี้ยพอจ่ายขั้นต่ำแล้วเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ ก็คือเราเหมือนกับจ่ายดอกเข้าไปเรื่อยๆครับ มันก็ไม่หมดสักทีดอกมันก็จะทบทบไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำ เอาเป็นจ่ายนะครับ เต็มจำนวนที่เขากำหนดให้ดีกว่านะครับ จะได้หมดไวๆนะฮะ เพราะว่าถ้าแบบดอกมันไปถึง สิบหก เนี่ย โอ้โห ตอแตครับ พูดเลยตอแตนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อ สำหรับแมคโครนี่ครับ แถมใบนี้นะครับ อ่า สำหรับการใช้จ่ายใช้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมดูให้ ใช้เพียง สองพัน คะแนนสะสมแลกรับ กระเป๋านะครับ ขนาด ยี่สิบหก นิ้วนะครับ อ่า อันนี้ได้เป็น point นะครับ สมัครแล้วได้ point นะครับ ได้ point แล้วก็ได้บัตรกำนัลแมคโครนะครับ มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะฮะ แล้วก็ใช้ไอ้ สองพัน เนี่ย เอาไปแลกกระเป๋าใบนี้นะครับ อันนี้ดีได้ สอง อันเลย ได้แบบคะแนนสะสมแล้วก็ หนึ่งพัน สำหรับบัตรกำนัลแมคโครนะครับ เนี่ย เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูนะครับ เนี่ย อยากสมัครใบไหนก็เนี่ยกรอกข้อมูลแล้วก็ ยินยอม ยินยอมนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขารับเรื่องนะครับ แล้วก็เขาติดต่อกลับนะครับว่าเรา ต้องทำยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย เงื่อนไขสมมุติเราสนใจใบนี้ใช่ป่ะ กดดูเนี่ยเงื่อนไขนะครับ ฟรีปีแรกเห็นไหมครับ อ่า ถ้าเป็นปีถัดไปสำหรับบัตรหลักนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ไอ้ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบัตรเสริมก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ค่าธรรมเนียมนี่อยู่นี่นะครับ ใช้จ่ายถึงยอด สองแสน ก็ไม่ต้องเสียอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ถ้าจ่ายขั้นต่ำเนี่ย ถึง สิบหก นี่ไม่ไหวนะ นี่ผ่อนคืนขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ผ่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไปมาๆมันจะไป สิบหก นะครับ ให้จ่ายเต็มจำนวนนะครับ อันนี้เป็นค่าธรรมเนียมชำระคืนอะไรก็ว่าไปเพื่อนๆลองอ่านดูนะครับ ส่วนโปรโมชั่น กระเป๋าเนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยเพื่อนๆลองหาดูแล้วกันนะครับ นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ใช้จ่ายผ่านบัตร สองหมื่น บาทขึ้นไปภายใน หกสิบ วัน อ่า นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม สองหมื่น ภายใน หกสิบ วันก็ตกเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ เพื่อนๆที่มียอดใช้จ่ายต่อเดือนหลักหมื่นอยู่แล้วอ่ะ ก็สามารถสมัครสบายๆ แล้วก็แค่เปลี่ยนบัตรรูดแล้วก็มาใช้นะครับ สองเดือนได้แล้วนะครับ เห็นไหม ดูกติกาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ โอเค หนึ่งใบเนาะ อ่า หนึ่งใบสำหรับแมคโคร แล้วก็ใบต่อไปนะครับ เป็น Lazada ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ก็คือเดี๋ยวลิงก์นี้ผมแปะให้เนาะ เป็นกระเป๋าเดินทางคล้ายๆกันนะครับ มูลค่า เก้าพัน กว่าบาท แล้วก็โค้ด Lazada นะครับ หนึ่งพัน บาท อ่า เห็นไหม เหมือนกันเพื่อนๆ รายละเอียดนี่เพื่อนๆดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปเร็วๆนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป สองใบแล้วนะ ใบที่สาม อ่ะ อันนี้ก็แถมนะครับ privimile ก็จะคล้ายๆเดิม privimile นะครับ เป็นแลกรับกระเป๋านะครับ ยี่สิบหก นิ้วนะครับ ใช้ สองพัน คะแนน แล้วก็ยอด ยอดใช้นะครับ ผ่านออนไลน์นี่ได้ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนนะครับ กติกานะครับ เข้าไปดูเอาเองนะเพื่อนๆนะ ตรงนี้นะ ผมดูให้แล้วครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ใบนี้ Premier นะครับ Premier ก็ได้เป็นสะสมคะแนน เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็กระเป๋านะครับ กระเป๋าตัวใบนี้มูลค่าไม่บอกนะ ไม่บอกมูลค่านะครับ แล้วก็ใช้คะแนน สองพัน คะแนนนะครับ เราได้ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ใช้ สองพัน แล้วก็บวกกับยอดใช้จ่ายที่เขากำหนดนะครับ ไปแลกกระเป๋าเด้อ สามใบแล้วนะ หนึ่ง สอง ใช่ไหม สาม สี่ อ่ะ สี่ใบแล้ว อ่ะ ใบที่ห้า อันนี้ไม่มี ใบที่หก ไม่มี ใบที่เจ็ด ไม่มี ใบที่แปด ไม่มี อ่ะ สรุปมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบตอนนี้ที่ เอ้ย หนึ่ง หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบนะครับ อ่ะ โอเค มี สี่ ใบตอนนี้ที่สามารถแลกรับกระเป๋าได้นะครับ เพื่อนๆ ตามนี้เลยนะครับ ไป ใครอยากได้กระเป๋าก็จัดไปนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงมีบัตรเพิ่มมากกว่านี้นะ ผมว่านะครับ แล้วก็อย่าลืมนี่เดี๋ยวแปะให้ลิงก์นี้นะครับ เข้ามากรอกข้อมูลสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ ฝากช่องไว้ด้วย js14 artworks นะครับ ไลค์แชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็คลิปไหนที่ชอบกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ นี่แล้วก็ลิงก์นะครับ ลิงก์สมัครผมแปะไว้ที่ด้านล่างนะครับคำอธิบายนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้แถวนี้เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็จะเด้งไปหน้าเมื่อกี้นะครับ ในการสมัครก็สามารถสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีบัตรอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆสามารถสมัครได้นะครับ ผมทิ้งไว้หลายใบเลยนะครับ ผมทำ affiliate กับเขานะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ มีสินเชื่อบ้านด้วยนะ สินเชื่อรถก็มีนะครับ อุปกรณ์กีฬาซื้อคอมซื้อมือถือนะครับ Banana Advice พวกนี้มีเหมือนกันนะครับ Lazada Shopee เก็บคูปองนะครับ เซเว่นมีแมคโครมีทิปมี บี ทู เอส อะไรก็มีลองดูแล้วกันนะครับ อยากจะ support แต่ไม่รู้จะ support กันยังไง เพื่อนๆก็ซื้อของแล้วกัน ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วย เพื่อนๆก็ได้ของนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ